TCAS Breaking News ข่าวด่วนสุดๆเลยครับ ตอนนี้นะครับ ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทปอนะครับ ประกาศปรับกำหนดการนะฮะการรับสมัครรอบที่สามใหม่แล้วนะครับนะฮะเป็นผลมาจากเรื่องของการปรับคะแนนนั่นเองนะครับ มาดูติดมาดูกำหนดการการรับสมัครรอบที่สามใหม่กันเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราอาจจะต้องปรับตารางปรึกษาด้วยนะฮะอ่ะมาดูตารางนะรับสมัครใหม่เลยนะครับ ก็คือว่าทปอเนี่ยฮะจะขยับครับการรับสมัครครับ TCAS หกห้าเนี่ยนะฮะรอบที่สาม Admission จากเดิมวันที่สองถึงสิบนะฮะจากเดิมเนี่ยนะฮะอ่ะนะวันที่สองนะครับนะถึงสิบพฤษภาคมเนี่ยนะจะขยายครับนะขยายเนี่ยเป็นวันถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมนะยังสตาร์ทวันเดิมแต่ไปขยายการรับสมัครเนี่ยไปถึงสิบสองพฤษภาคมทั้งนี้อันเนื่องมาจากอะไรครับว่าทั้งเนื่องมาจากที่ว่านะฮะมีการปรับกำหนดการก่อนหน้านั้นก็คือว่าจากเดิมเนี่ยผลการคัดเลือกรอบที่สองเนี่ยมันต้องประกาศในระบบของ MyTCAS อะวันที่สี่พฤษภาคมใช่ไหมฮะตอนนี้มันถูกขยับไปประกาศภายในวันที่เก้าพฤษภาคมนะและนั่นหมายความว่ากำหนดการยืนยันสิทธิ์รอบที่สองจากเดิมที่เคยเป็นวันที่สี่และห้าพฤษภาคมทปอได้ขยับไปเป็นวันที่เก้าถึงสิบพฤษภาคมครับนะฮะและจะเปิดให้สละสิทธิ์คือสละสิทธิ์เดิมเนี่ยมันคือฮะหกพฤษภาคมตอนนี้ก็ขยับไปสละสิทธิ์นะสิบเอ็ดพฤษภาคมฮะดังนั้นนะส่งผลให้กำหนดการรับสมัครรอบที่สามมันจึงต้องขยับออกไปด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทปอไม่ได้เปลี่ยนแปลงกำหนดการประกาศผลนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการประกาศผลเนี่ยนะของรอบที่สามก็คือยังประกาศผลนะฮะในวันที่สิบแปดพฤษภาคมเหมือนเดิมและก็การการยื่นการขอประมวลผลครั้งที่สองครับก็ยังคงอยู่นะครับในช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤษภาคมเหมือนเดิมและนี่คือ TCAS Breaking News นะครับและเราอาจจะต้องนำมาใช้ในการปรับตารางในการให้คำปรึกษาใหม่นะฮะอันเป็นผลมาจากการปรับตารางตรงนี้ครับนะและนี่คือทั้งหมดของ TCAS Breaking News ข่าวด่วนข่าวล่ามาไวสุดๆเลยครับ